สวัสดีครับ ผมดร.กันสุรสารนะครับ ประเด็นที่ผมจะหยิบขึ้นมาพูดคุยในวันนี้เป็นประเด็นร้อนๆครับ ร้อนจริงๆนะครับ เพราะว่า เรื่องราวนั้นจะเกิดขึ้นในเวลา 13 นาฬิกาของวันนี้แล้วนะครับ ครับ เป็นการพูดคุยเป็นการตั้งสมมติฐานของผมนะครับ กับเหตุการณ์ที่มันยังไม่เกิดขึ้น นะแล้วก็จากการศึกษาจากการเก็บรวบรวมข้อมูลของผมนั้น นะ ก็นำมาสู่การตั้งเป็นสมมติฐาน นะว่าสิ่งที่ผมคาดเดาคาดการเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้นั้นมันจะเป็นไปตามที่ผมตั้งสมมติฐานไว้หรือไม่ครับ มันก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเช่นนั้นเสมอไปนะครับมันขึ้นอยู่กับการพิสูจน์ครับซึ่งสิ่งที่จะมาพิสูจน์นั้นก็คือคำสั่งของศาลนั่นเองนะครับ ครับวันนี้ในเวลา 13 นาฬิกานั้นศาลฎีกาแผนกคดีอาญาสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้นัดหมายให้ผู้ร้องก็คืออดีตสสชาญชัยอิสระเสนารักษ์ไปฟังคำสั่งศาลครับ ไปฟังคำสั่งศาลเรื่องอะไรครับขออนุญาตท้าความอย่างนี้นะครับว่าเมื่อวันที่ 10 มกราคม 2568 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ อดีตสสคุณชาญชัยนั้นได้ไปยื่นคำร้องต่อศาลฎีกานะครับ ระบุว่าที่กรมราชทัณฑ์ได้ส่งตัว นายทักษิณไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจโดยไม่ได้ผ่าน การอนุญาตของศาลนั้นอาจจะเป็นการกระทำที่ขัดต่อประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 89 นะฮะ มาตรา 89/2 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 และมาตรา 246 นะรวมไปถึงนะการไม่อาจที่จะอ้างอิงกฎกระทรวงที่ได้ออกตามพระราชบัญญัตินะราชทัณฑ์พ.ศ. 2560 ได้เพราะเป็นการขัดต่อหลัก กฎหมายแม่บทครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆของคำร้องนะครับผมก็ฟังมา เก็บรวบรวมมาก็สื่อมาได้ขนาดนี้นะครับ จากสิ่งที่ผมเกริ่นนำมานั้นนะครับประกอบกับ ข้อมูลที่ผมได้ ศึกษามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเห็นของนักกฎหมาย นะครับความเห็นของนักวิชาการความเห็นของ ผู้รู้ หรือความเห็นของกูรูทางการเมืองที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้นะมาโดยตลอดครับยิ่งใกล้วันนี้ก็ยิ่งมีการวิพากษ์วิจารณ์มากขึ้นครับ นะก็มีทั้ง เรียกว่าแตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าถ้าที่ผมสังเกตดูเนี่ยนะครับการวิพากษ์วิจารณ์นั้นก็จะพุ่งตรงไปที่ ตัวบุคคลที่รับผลกระทบ นะฮะจากคำสั่งศาลในวันนี้นะก็คือ พุ่งไปที่ตัวของคุณทักษิณโดยตรงนะครับ แต่ว่าผมเห็นต่างนะเพราะว่าผมอ่านดูนะฮะคำร้องของผู้ร้องนั้นเขาร้องกรมราชทัณฑ์ นะว่าไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมายนะเพราะฉะนั้นการมีคำสั่งของศาลโดยส่วนตัวผมก็มองว่าศาลน่าจะมีคำสั่งโดยตรงไปที่กรมราชทัณฑ์ครับแต่อาจจะไม่ได้มีคำสั่งโดยตรงไปที่ตัวของคุณทักษิณ แต่ว่ามันก็จะพาดพิงหรือผูกโยงกันอยู่นะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตครับเพราะฉะนั้นนะเมื่อผมฟังแล้วเนี่ยนะครับอย่างที่บอกมีทั้งเห็นด้วยว่าเวลาเขาวิพากษ์วิจารณ์นั้นเขาวิพากษ์วิจารณ์ตัวคุณทักษิณนะแทบจะไม่มีใครวิพากษ์วิจารณ์ หน่วยงานคือกรมราชทัณฑ์เลยนะผมก็ขออนุญาตพูดตามที่เขาวิพากษ์วิจารณ์มาเขาวิจารณ์ว่าคุณทักษิณนั้นอาจจะไม่รอด ฟังดูกระแสเป็นส่วนใหญ่บอกไม่รอดนะครับแล้วก็อาจจะมีที่บอกว่ารอดครับสุดท้ายเลยเนี่ยศาลท่านจะยกอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ยก คำร้องของคุณอดีตท่านสสชาญชัยไปแล้ว2ครั้งครั้งนี้ก็จะยกอีกนั่นก็มีอย่างนี้หรือในอีกมุมมองหนึ่งก็อยู่ตรงกลางๆครับก็คือศาลอาจจะยังไม่มีคำสั่ง นะก็เป็นไปได้ครับ นะเพราะว่าการที่จะ ตัดสินใจกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมว่าโดยส่วนตัวนะถ้ามันมีหลักฐานชัดเจนก็ตัดสินใจได้เลยครับไม่ว่าจะรอดหรือไม่รอดแต่ถ้ามันยังต้องรออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ฟันธงได้ถูกไหมครับ นะคือรอบางอย่างเพื่อที่จะยืนยันให้ชัดเจนเนี่ยว่าผิดจริงหรือไม่ผิดจริงเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ตรงกลางๆก็ได้ครับ นะก็เหมือนโยนหัวโยนก้อยครับส่วนใหญ่มันจะออกหัวหรือไม่ก็ออกก้อย แต่ว่าบางทีมันก็อาจจะออกตรงกลางก็ได้ถูกไหมครับอันนี้ก็แล้วแต่ แต่โดยส่วนตัวของผมนั้นนะครับผมตั้งสมมติฐานไว้ นะฮะ คือฟันธงไปทางด้านใดด้านหนึ่งครับ ก็ไม่ได้มีอคติอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าฟันธงตามมุมมองของผมจาก สิ่งที่ผมรู้มานะไม่ว่าจะเป็น คำพูดหรือคำวิจารณ์ของนักกฎหมายผู้รู้หรือนักวิชาการก็ตามแต่ผมก็เอามาประมวลเข้าด้วยกันแล้วก็ตัดสินใจสมมติฐานของผมนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้ครับ ผมก็เลยตั้งสมมติฐานของผมเอาไว้นะฮะรอการพิสูจน์ตอนบ่ายโมงวันนี้ว่า30 เมษายน 2568 กรมราชทัณฑ์ไม่รอด ผมตั้งสมมติฐานว่าไม่รอดนะครับ ไม่ใช่ผมรังเกียจมันเป็นรังเกียจหรือเดียดฉันกรมราชทัณฑ์นะหรือต้องการให้มีผลกระทบนะในทางอะไรก็ตามแต่ที่จะเกิดขึ้นตามมาต่อตัวคนแต่ว่าผมดูตามหลักตามข้อกฎหมายผมไม่ใช่นักกฎหมายนะแต่อาศัยตรรกศาสตร์ นะอาศัยเหตุผลของการให้เหตุผลแล้วก็หลักฐานเชิงประจักษ์ที่ผมพูดมาเสมอครับว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในสังคมครับเราเห็นอะไรในสังคมในเรื่องนี้เราได้ยินอะไรครับเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างครับ นะสิ่งที่ผมเห็นก็คือ กรมราชทัณฑ์หรือเรือนจำพิเศษกรุงเทพนั้นส่งตัวคุณทักษิณไปโรงพยาบาลตำรวจอันนี้คือ สิ่งที่เราเห็น ข้อมูลที่เราได้รับมาก็คือ กรมราชทัณฑ์หรือเรือนจำพิเศษกรุงเทพนั้นไม่ได้ขออนุญาตศาล แต่เป็นการดำเนินการโดยใช้กฎกระทรวง ที่เรารู้มาทางกฎหมายก็คือกฎกระทรวงนั้นก็ยังคือถ้ามันขัดกับกฎหมายแม่บทเนี่ยไม่ได้ นี่คือกฎกระทรวงถูกไหมครับ เหมือนกับว่า พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเมืองเนี่ยครับมันจะไปออกพรบประกอบว่าด้วยพรรคการเมืองและขัดแย้งกับกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับ เป็นไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้น ด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้นะครับผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้ามันเป็นอย่างนี้นะกรมราชทัณฑ์ส่งตัวคุณทักษิณไปจริง แล้วก็ไม่ได้ขออนุญาตจริง เป็นการส่งไปโดยใช้กฎกระทรวงซึ่งเป็นกฎหมายลูกกฎหมายเล็กกว่านะประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาซึ่งเป็นกฎหมายแม่บทเนี่ยมันก็น่าจะขัดแย้งกัน ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับผมก็ฟันธงว่าไม่รอด ส่วนไอ้คำว่าไม่รอดนั้นศาลจะมีคำสั่งอย่างไรนั้น ผมไม่ทราบ นะว่าจะมีคำสั่งยังไงครับนะก็แล้วแต่ศาลครับแต่ว่าโดยส่วนตัวนั้นผมคิดว่าไม่รอดครับ ครับอันนี้ก็เป็นสมมติฐานของผมนะภายใต้เหตุผลที่ผมมีอยู่ครับส่วนนะการพิสูจน์นั้นนะ ก็ต้องรอคำสั่งศาลในวันนี้เวลาตั้งแต่ 13 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ นะคุณชาญชัยก็จะไปฟัง คำสั่งศาลด้วยส่วนศาลจะแจ้งให้ใครไปบ้างนั้นผมไม่ทราบครับเราก็ประชาชนก็รอดูตรงนี้อยู่นะครับ ส่วนผลกระทบที่จะเกิดขึ้นตามมาในอนาคตนั้นก็คาดเดาได้ครับแต่ว่าต้องรอดูดีกว่ามั้งครับว่าศาลมีคำสั่งออกมาอย่างไร นะมันก็จะมีความหมายนะเป็นอย่างยิ่งนะครับ ส่วนตัวคุณทักษิณเองนั้นนะซึ่งผมก็แตะไว้นิดนึงครับเพราะว่าจริงๆนั้นคำสั่งศาลในวันนี้โดยตรงคือสั่งนะสั่งเกี่ยวกับกรมราชทัณฑ์หรือไม่ก็เรือนจำพิเศษกรุงเทพครับแต่ว่าเนื่องจากมีคนพูดถึงคุณทักษิณมากกว่ากรมราชทัณฑ์หรือมากกว่าเรือนจำพิเศษครับผมก็ตบท้ายไว้นิดนึงว่า คุณทักษิณนั้นเท่าที่ผมสดับตับฟังมาก็บอกว่า ไม่ได้กังวลอะไร นะฮะก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการอันนี้ก็เป็นคำพูดของคุณทักษิณนะแต่ว่าในใจนั้นจะวุ่นวายหรือไม่ผมว่ามันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับแต่ว่าโดยวิสัยของ คนที่เป็นปุถุชนธรรมดาเนี่ยนะครับมันหนีไม่พ้นหรอกครับที่จะมีความกังวลอยู่ในใจวิตกกังวลว่าถ้ามันเกิดนู่นเกิดนี่ก็คิดไปเรื่อยแหละครับ นะถ้าสมาธิไม่นิ่งพอนะครับมันก็คิดไปเอ๊ะมันจะเกิดอย่างนี้ได้ไหมจะเกิดอย่างนี้ไหมถ้าเกิดอย่างนี้เราจะทำยังไงอันนี้ก็ผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะถ้าไม่นิ่งพอไม่มีสมาธิมากพอไม่มีสติมากพอครับเอาละครับ นะก็รอฟังคำสั่งศาลอย่างเดียวครับผมตั้งสมมติฐานไว้อย่างนั้นจริงหรือเท็จนะฮะสิ่งที่จะมาพิสูจน์ได้ก็คือคำสั่งศาลในบ่ายนี้ครับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับแล้วพบกันหลังจากที่ศาลมีคำสั่งเรื่องนี้แล้วครับขอบคุณและสวัสดีครับ